กรีนอัษฎาพรต้องใช้หนี้แทน 30 ล้านหลังประกาศเลิกพระเอกค่ะสำหรับกรีนอัษฎาพรนางเอกดังชีวิตสุดทรหดต้องใช้หนี้แทนพ่อ 30 ล้านเครียดจัดโดนตามขู่จะแฉ คิดจะขายบ้านเป็นอีกทางหนึ่งที่นางเอกสาวมากความสามารถอัดแน่นจริงๆค่ะสำหรับกรีนอัษฎาพรหรือกรีน AF5 ไม่ว่าผลงานทางด้านการแสดงร้องเพลงเธอก็สามารถทำได้ออกมาดีเสมอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่สวยเก่งครบเครื่องมากจริงๆค่ะซึ่งในวันนี้กรีนอัษฎาพรมีชีวิตที่สุดทรหดต้องใช้หนี้แทนพ่อ 30 ล้านเครียดจัดโดนตามทวงล่าสุดในวันนี้ค่ะสาวกรีนนางเอกเจ้าบทบาทวันนี้ได้ควงพัตเตอร์น้องชายต่างมารดาไม่เจอหน้ามากว่า 30 ปีเปิดใจครั้งแรกเผยชีวิตสุดทรหดต้องใช้หนี้แทนพ่อกว่า 30 ล้านบาทเจ้าตัวเครียดจัดค่ะโดนตามทวงหนี้ขู่จะแฉจนคิดอยากขายบ้านผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีธัญญาธัญเรศและบูมสุภาพรและชินแสเป็นหนึ่งเป็นพิธีกรรายการค่ะซึ่งในตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณพ่อเสียกรีนแบกรับหนี้สินของคุณพ่อทั้งหมด 30 ล้านซึ่งกรีนบอกว่าจริงๆแล้วมีน้องสาวอีก2คนที่ช่วยกันในครอบครัวไม่ต้องแบบรับก็ได้พูดแบบนั้นก็ได้ค่ะทำอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ให้คุณพ่อเพราะเป็นคุณพ่อละค่ะเราก็รู้สึกว่าคงเป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องรับผิดชอบเขาก็เลี้ยงเรามาในตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเราคงทำอะไรกลับคงมีแค่สิ่งนี้แหละที่เราแก้ปัญหาให้แล้วกันค่ะคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตไหม 30 ล้านกรีนบอกว่าก็มีจังหวะที่คิดว่าไม่คิดว่าจะทิ้งมรดกให้ขนาดนี้แต่มองอีกมุมหนึ่งมรดกนี้ทำให้เรามีแรงเสียดทานในชีวิตเราทำให้เรานั้นลุกขึ้นมาทำงานกระตือรือร้นแอคทีฟอยากทำโน่นทำนี้เพื่อกลบหนี้ตรงนี้กรีนมองในมุมที่ดีมีจังหวะที่เราท้อแต่เราคิดว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เรานั้นอยากทำงานอยากเล่นละครเราต้องทำงานในตรงนี้อย่าหยุดงานเป้าหมายเราจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ30 ล้านมาจากไหนกรีนบอกว่าอาจลงละเอียดได้ไม่ลึกมันเป็นเรื่องของธุรกิจที่เขาทำณตอนนั้นกรีนไม่ได้รู้รายละเอียดกรีนมารู้ผลลัพธ์กันเลยทีเดียวค่ะมีเจ้าหนี้ทวงหนี้ถึงหน้าบ้านก็มีโนติสเข้ามามีการเข้ามาหาน้องสาวมาขู่ไม่ได้ขู่ค่ะแต่ก็บอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินตามที่เราบอกเราเป็นนักแสดงมีชื่อเสียงจะเอาชื่อของเราไปทำลายในตอนนั้นหนูเป็นคนที่มีความขี้กลัวไม่อยากแลกก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็จ่ายให้เขาไปไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แต่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่เราหามาจริงๆคุยกันในครอบครัวว่าจะเอายังไงดีแต่เหมือนมันทำอะไรไม่ได้แล้วพอคุ้นเรื่องลึกๆฝั่งพ่อเราก็มีส่วนเหมือนกันก็เลยจบปัญหาด้วยการจ่ายไปนั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเงินเก็บทั้งชีวิตไปจ่ายในตรงนี้ ก็บอกว่าตัวเลขมันก็เยอะค่ะ แต่เหมือนเราก็มีการเจรจาต่อรองคุยทางโน้นเขาก็เห็นใจรับรู้เรื่องข่าวไม่ได้เยอะมาก เป็นหลัก 5 หลัก 4 หลักที่ช่วยกันได้ค่ะ นอกจากนี้ในส่วนคุณพ่อแล้วเราต้องดูแลเรื่องการผ่อนบ้านอีก ก็จริงๆค่ะบ้านผ่อนหมดแล้วอยู่บ้านมาประมาณ 20 ปีก็เพิ่งรู้ว่า คุณพ่อเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์ พัตเตอร์พอเห็นว่าพี่สาวแทบจะเป็นพี่ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวทั้ง 6 คนเรา support กันยังไงบ้าง พัตเตอร์บอกว่าก็ให้กำลังใจตลอดถามว่าเป็นไงบ้างโอเคไหมเหนื่อยหรือเปล่า ช่วยอะไรได้บ้างไหม ทั้งตอนนี้และในอนาคตถามตลอดถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกได้ เป็นพี่น้องยังไงก็ต้องช่วยดูแลกันอยู่แล้วนั่นเองค่ะ